ยินดีต้อนรับสู่ช่องมานิดา Channel นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ในสวนค่ะ วันนี้อากาศครึ้มๆนะคะ เที่ยงครึ่ง เที่ยงเท่าไหร่นะ 30 กว่านาที ไม่มีแดดนะคะวันนี้ ทักทายทุกท่านค่ะ เป็นไงคะแถวบ้านฝนตกไหม ตอนนี้พายุกำลังเข้านะคะ สามพรานคงจะผ่านไปแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อวานก็ลงเม็ดเปาะแปะเปาะแปะอยู่นะคะ ครึ้มทั้งวัน ที่ไหนเป็นยังไงบ้างคะ คุณปฐมพร สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้ <laughs> เสียงเครื่องนะ <laughs> วันนี้เข้าสวนค่ะ คุณชนก สวัสดีค่ะ พี่มะนาว สวัสดีค่ะ พี่มะนาวบอกว่าพายุไม่เท่าไหร่ แต่ไทยกำลังรบ อ๋อ ก็กำลังคุยกับน้องอยู่ กำลังคุยถามกันอยู่ว่าดูข่าวไหม วันนี้ครึ้มค่ะ วันนี้ ฝนไม่ตก สงสัยผ่านไปแล้วค่ะ ตกติดต่อกันมา กี่วันแล้วเนาะ 3-4 วันแล้ว คงผ่านไปแล้วค่ะ ดูจากคลิปของเพื่อนๆทางเชียงใหม่ทางเหนือนะคะ ฝนกำลังตกเลย คุณปฐมพรบอกว่าวันนี้อุบลไม่มีฝน แดดกล้า น้องชนกก็ทักทายพี่มะนาวมานะคะ ทักทายออกเสียงได้นะคะ <laughs> ตอนนี้น้องชนกก็นั่งอยู่กับคุณมานิดานะคะ <laughs> ทักทายออกเสียงได้เลยค่ะ
สวัสดีพี่ปฐมพรจ้า
น้องชนกก็ทักทายคุณปฐมพรนะคะ พี่มะนาวบอกว่าที่บ้านเมื่อคืนตกหนักมาก ที่สามพรานไม่หนักนะคะ ก็ลงเม็ดแบบปรอยๆแบบก็ยังทำงานได้อยู่นะคะ ฝนลงเม็ดแต่ก็ยังทำงานได้ ก็แบบสบายๆค่ะ คุณปฐมพรก็ทักทายพี่มะนาวมานะคะ วันนี้มาแต่งกิ่งฝรั่งค่ะ จะเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยอารมณ์ดีค่ะ <chuckles> วันนี้เสร็จแน่นอนค่ะ <chuckles> คุณปฐมพรว่าอยากทักออกเสียงได้เหมือนคุณชนก <laughs>
มาอยู่ใกล้ๆเร็ว มาอยู่ใกล้ๆนี่เลย
คุณ <chuckles> พี่มะนาวบอกว่าอยู่ใกล้ไหม ระวังตัวด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กัน2คนนะคะ น้องนก พี่มะนาวก็ทักว่าน้องนก love love
Love love จ้าพี่มะนาว love love จ้า
<chuckles> วันนี้มีเพื่อนนะคะ มีเพื่อนเราอยู่ด้วยกันมา5วันแล้วเนาะ <giggles> แต่งกิ่งฝรั่งมา5วันแล้วนะคะ วันที่5เสร็จค่ะ เสร็จแน่นอน เคารพกันหรือยัง ผมไม่ได้ตามข่าว ใช่ค่ะ คุณปฐมพร มานิดาก็ไม่ได้ตามข่าวเลยนะคะ พอเข้าบ้านก็เริ่มง่วงแล้วนะคะ เมื่อคืนแบบ 2 ทุ่มกว่า 2 ทุ่มกว่านะคะ ง่วงแล้วค่ะ พอเข้าบ้านก็ง่วนอยู่แต่กับงานโซเชียลนะคะ ง่วนอยู่กับโทรศัพท์ พอได้เวลาก็ง่วง พี่มะนาว โอ้ บอกว่าลบแล้วค่ะ โอ้ย น่ากลัวจังเลย อยากจะพาเดินชมมะพร้าว <coughs> น้องชนกบอกว่าเป็นกำลังใจให้แม่ทัพภาค2นะคะ น้องชนกก็ให้หัวใจมาค่ะ โอ้ย น่ากลัวเนาะพี่มะนาว เดี๋ยวนะคะ เสียงรถดังค่ะ เสียงรถจากบ้านข้างๆนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายทั้ง 20 ท่านนะคะ ตอนนี้อยู่ในสวนฝรั่งค่ะ สวนฝรั่งที่สามพรานนะคะ <coughs> สวนฝรั่งสวนมะพร้าวค่ะ ไปเจอต้นมะพร้าวดกๆก็อดที่จะเซลฟี่ไม่ได้นะคะ พาเดินไปดูต้นมะพร้าวไม่ได้ค่ะ คุณปฐมพร เพราะว่าใช้เน็ตที่ส่งมาจากบ้านนะคะ จะอยู่บริเวณนี้เน็ตถึง แต่ถ้าเราเดินไปตรงโน้น เน็ตจะไม่ถึงแล้วค่ะ ดูตรงนี้นะคะ ต้นนั้นต้นที่เห็นนั้นไม่ค่อยดกค่ะ เป็นสวนแบบผสมผสานนะคะ ทักทายกันได้ค่ะ พี่มนาบอกว่า สาวชาวสวนสามพรานสวยและขยันทั้งสอง ทั้งสองสาวเลย แมนพี่มะนาว ขยันละ <chuckles> บ่ขยันก็บ่แล้วเนาะค่ะ ทานข้าวยังพี่มะนาว คุณปฐมพรทานข้าวกลางวันหรือยังคะ ตอนนี้น้องชนกก็ทานข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ <chuckles>
เติมพลังจะได้ทำต่อ
<chuckles> เติมพลังเติมพลังเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ คุณปฐมพรถามว่า คุณชนกอยู่สามพรานเหมือนกันหรือคุณมานิดา ใช่ค่ะ
ใช่จ้า อยู่ที่เดียวกันจ้ะ อยู่ตำบลเดียวกันจ้ะ
<giggles>
มามากินมะพร้าวสามพรานเร็ว
<chuckles> มะพร้าวสามพราน หอมหวาน <clears throat> หอมหวานอร่อยค่ะ รสชาติ เป็นเอกลักษณ์ของสามพรานนะคะ เปล่าค่ะ สวนไม่ได้ติดกันค่ะพี่มะนาว สวนต้อง ไปอีกกี่กิโลนะ ประมาณกี่กิโลนะ
ประมาณ
5 กิโลถึงไหม
ใช่ใช่
ประมาณ 5 กิโลค่ะ
5-6 กิโล
วันนั้นไปถ่ายคลิปสวนชนกมาค่ะ สวนชนกเขาจะปลูกมะนาว ปลูกกล้วยหอม ปลูกกล้วยเล็บมือนาง กล้วยน้ำว้าหวีใหญ่ๆเลยค่ะ มีแต่หวีใหญ่ๆ เครือก็ยาว ถ้าล้มทับ ถ้ากล้วยล้มทับนะพอดีคอหัก <laughs> คนคอหักก่อน <chuckles> ใช่ค่ะ คุณปฐมพรบอกว่า สามพรานมะพร้าวน้ำหอมขึ้นชื่อค่ะ ใช่ค่ะ ทั้งหอม ทั้งหวานถ้าไม่กลายพันธุ์นะคะ จะมีสองอย่าง มีมะพร้าวน้ำหวาน กับมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหวาน จะมีรสหวานหวานมาก แต่กลิ่นหอมจะไม่ค่อยมีค่ะ แล้วลูกก็จะไม่เหมือนกันนะคะ มะพร้าวน้ำหวานลูกจะ ตูดจะแหลมๆ แล้วก็ผิวจะไม่เป็นขี้กลาก เสียงจากสวนข้างๆนะคะ สวนข้างๆ เสียงดังค่ะ คนสามพรานจะเสียงดังหน่อยนะคะ <chuckles> <laughs> พี่มะนาวบอกว่าหวานไม่หวานก็ฟังเสียงเจ้าของสวนดูสิ <chuckles> โอ๊ยอร่อยมากเลยพี่มะนาว ตอนนี้เขาก็จะไปซื้อพันธุ์นะคะ ไปซื้อพันธุ์แบบว่าสวนไหนที่ดกๆแล้วก็ ทลาย ทลายยาวๆ คุณปฐมพรบอกว่า คลองไส้ไก่เลี้ยงปลาด้วยไหมครับ เลี้ยงค่ะ ถ้าไม่เลี้ยง แหนจะขึ้นค่ะ แหนสาหร่ายจะขึ้นเขียวหมดเลยนะคะ สวนนั้นทำไมคุยกันดังจัง <laughs> มีค่ะ มีปลาตะเพียนนะคะ นี่ค่ะ ปลาตะเพียน นี่นะคะ สวน ร่องน้ำค่ะ ต้องมีร่องน้ำนะคะ ร่องน้ำค่ะ ปลาตะเพียนก็จะมากินหญ้านะคะ เราก็จะถอนหญ้าให้ปลาตะเพียนค่ะ ด้วงก็กินเหมือนกันค่ะ คุณปฐมพร ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ โอ๊ย โทษค่ะ โทษนะคะ ต้นนี้ค่ะ โดนด้วงเจาะไปแล้วค่ะ ปลูกมาได้ 5 ปีนะคะ โดนด้วงเจาะไปแล้ว ก็มีเหมือนกันค่ะด้วง เพราะว่าไม่ได้ใช้สารเคมี เรือน้อยคอยรักก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> ปลาตะเพียนเยอะค่ะ ตอนนี้ตัวอ้วนๆ ตัวใหญ่มากหน้าฝน อาหารเยอะ ตัวใหญ่มากค่ะ ขึ้น 15 นาทีก็พอนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ลงคลิป แล้วพี่ยูก็บอกว่า เพิ่งจะส่งมาเมื่อวานนะคะว่า อย่าใช้ อย่าทำแบบว่าอะไรนะ อย่าใช้ อย่านำเนื้อหากลับมาใช้ซ้ำอีกนะคะ ประมาณเนี้ยค่ะ โอ้ย สวนข้างๆ <laughs> สวนข้างๆโวยวายกันมากเลย โอ๊ย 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 <laughs> อุปกรณ์เยอะ เข้าสวนก็อุปกรณ์เยอะนะพี่มะนาว เข้าสวนก็อุปกรณ์เยอะ โน่นนี่นั่น ลืมแล้วก็ลืมเลยนะคะ เข้าสวนหมวก 3 ใบค่ะ เข้าสวนหมวก 3 ใบนะคะ แล้วก็อะไรอีกนะ เสื้อกี่ตัวนะ เสื้อก็จะเอาเข้าสวนมา 3 ตัวค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะ <laughs> ต้องถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็ เซลฟี่ค่ะ เซลฟี่ พี่มะนาวบอกว่าดูข่าวไปด้วยเข้มข้นมาก เอาเข้ามาเยอะๆก็จะลืมโน่นลืมนี่นะคะ เมื่อวานลืมหมวกไว้ ร่องโน้นค่ะ ร่องที่มองเห็นอยู่ค่ะ ลืมหมวกไว้นะคะ พอลืมหมวกไว้ ดีนะเมื่อคืนฝนไม่ตก เมื่อเช้านึกขึ้นได้ พี่ไก่สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับทั้ง 13 ท่านค่ะ พี่มะนาวบอกว่าเขียนคิ้วหรือเปล่า <laughs> ไม่อยากจะเมาส์ ต้องถือกระเป๋าลงมาด้วยค่ะ <laughs> ถือกระเป๋าแป้งลงมาด้วยนะคะ <laughs> ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ พี่ไก่บอกว่าสวัสดีค่ะ คุณมะนาวหวาน พี่ไก่ก็ทักทาย พี่มะนาวหวานมานะคะ พี่มะนาวก็ทักทายพี่ไก่ค่ะ พี่มะนาวก็หัวเราะมานะคะ ไม่ได้หรอกค่ะ พี่มะนาวเกิดเซลฟี่มา โดคิ้วแหว่งจะทำไงคะ
สวัสดีพี่ไก่จ้า พี่ไก่สวัสดีจ้า
<laughs> น้องชนกก็สวัสดีพี่ไก่นะคะ พี่มะนาวบอกว่าต้องอย่างนะ แล้วก็หัวเราะมานะคะ น้องโดม สวัสดีค่ะ น้องโดม บอกว่ากดไลค์แล้วครับ ค่ะ น้องโดม วันนี้ขึ้นไหมคะ วันนี้ไลฟ์ไหมคะ น้องโดม คุณปฐมพร ถามว่าขนาดนั้น <laughs> ยังไงก็ต้องสวยไว้ก่อนค่ะ คุณปฐมพร <laughs> กระเป๋าเข้าสวนนะคะ กระเป๋าเข้าสวนใบใหญ่มากค่ะ มีสัมภาระหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะโชว์กระเป๋าเข้าสวนนะคะ ในนี้ก็มีสารพัดเลยนะคะ โชว์กระเป๋า นี่คือกระเป๋าที่เราเข้าสวนนะคะ <laughs> กระเป๋าที่เข้าสวน แล้วก็มีน้ำมีขนมใส่ตะกร้ามาอีกต่างหากนะคะ มีทั้งนม มีทั้งเครื่องดื่มชูกำลัง <laughs> มีทั้งเครื่องสำอาง มีครบเลยนะคะ น้องโดม
สวัสดีน้องโดมจ้าน้องโดมสวัสดี
น้องโดม พี่ชนกสวัสดีนะคะ น้องโดมบอกขึ้น สองทุ่มห้าสิบ เหมือนเดิมค่ะ คืนนี้เจอกันนะคะ น้องโดม พี่มะนาวบอกว่ายาดมยาลมมีค่ะ มีพร้อมเลยนะคะ ยาดมยาลม มีนั่นด้วยค่ะ มีเครื่องปฐมพยาบาลด้วยนะคะ เมื่อวานหรือวันซืนเนาะ วานซืนน้องชนกเขาโดนตัวหนอนที่มีขนนะคะ แถวทางนี้จะเรียกตัวร่านค่ะ แล้วก็จะคันนะคะ มานิดาวันนั้นยังไม่ได้เตรียมมาค่ะ มานิดาก็วิ่งกลับบ้านไปเอาสำลี เอาแอลกอฮอล์ เอาแป้งฝุ่นมาปฐมพยาบาลกันในสวนนะคะ <laughs>
พี่มาน่ารักมากจ้า
<laughs>
น่ารักสุดๆเลย
<chuckles> แล้วยาดมก็มีนะคะ มียาหม่องค่ะ มียาหม่องด้วยนะคะ เดี๋ยวจะว่าไม่จริงค่ะพี่มะนาวนี่นะคะ <laughs> ยาหม่องรุ่นคุณย่าคุณยายนะคะ <chuckles> ครบชุดเครื่องสำอางส่งเสริมความสวยใช่ค่ะ ไม่งั้นเราไม่เข้าสวนนะคะ เข้าสวนไม่ได้ค่ะ ถ้าไม่สวย <chuckles> พี่ไก่ก็ทักทายคุณปฐมพรมานะคะ พี่ไก่ก็ทักทายน้องโดมมาค่ะ มีหลายอย่างนะคะ เครื่องดื่มเพื่อผู้หญิงก็มีนะคะ วันนั้นน้องชนก ดื่มเครื่องดื่มของผู้หญิงไปนะคะ ตีหนึ่งไม่หลับ <chuckles> ตีหนึ่งไม่หลับพี่มะนาว แล้วตอนเช้าเขาก็มาที่สวนนะ เขาบอกว่าพี่มาเมื่อคืน เที่ยงคืนใช่ไหม เที่ยงคืนไม่หลับ นั่งเล่นเกม <chuckles> มานิดาคิดในใจ สงสัยเราเอาเครื่องดื่ม
สงสัยเครื่องดื่มเนี่ย ไม่เคยดื่มยี่ห้อนี้ไงยี่ห้อนี้ยังไม่เคยดื่ม
เครื่องดื่มแบบผู้หญิง lady lady เลยนะคะ คิดในใจนะ สงสัยโดนเครื่องดื่มเราไปแล้ว <chuckles>
<laughs> วางยาซะงั้น โดนวางยา
โอ้ขำ <chuckles> พี่มะนาวก็ อ๋อ โดนโรงพยาบาลด้วยเหรอ
เฮ้ย
ตอนนี้ ใช่เขาโจ
ลบ
ม
ลบกันมาโดนโรงพยาบาลด้วย
ใช่ โจมตี โอ้ยเนาะ นี่พี่มะนาวมีนี่ด้วย พกมาด้วยนะคะ นี่เป็นเครื่องตัดหญ้านะคะ เป็นเครื่องตัดหญ้าแบบเนี่ยค่ะ พี่มะนาว แบตจะเป็นแบบนี่ค่ะ หมดแล้วค่ะแบต แบตสองก้อนหมดไปแล้ว น้องชนกบอกว่าขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ ตอนนี้ 22 นาทีแล้วนะคะ ตอนแรกว่าจะขึ้น 15 นาทีคุยเพลินค่ะ <laughs> แบตมันตัวเล็กใช่ค่ะ พี่มะนาวแบตตัวเล็กแล้วก็หมดเร็วด้วย ตัดได้หน่อยเดียวเอง งั้นขอลงก่อนนะคะ ขอบคุณทั้ง 6 ท่านค่ะ ขอบคุณพี่มะนาว ขอบคุณน้องชนก ขอบคุณน้องโดม ขอบคุณพี่ไก่ ขอบคุณคุณปฐมพรนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณทั้ง 6 ท่านนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะ เมื่อวานพี่ตัดชั่วโมงยังไม่หมดเลย โอ้ย ไว้มานิดาจะสั่งมั่งนะคะ ลงก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ